คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมชีวิตของคนที่เกิดวันอังคารถึงไม่เหมือนใคร ตั้งแต่วัยเยาว์ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตมักเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดท้าทาย ทั้งการต่อสู้ความกล้าความแข็งแกร่ง และโชคชะตาที่ไม่ธรรมดาตำราโบราณกล่าวไว้ว่าผู้ที่เกิด ในวันอังคารนั้น มีพลังดวงชะตาที่มาจากความแกร่งเกินใครบางช่วงอายุอาจพบกับความทุกข์ความเหนื่อยยากแต่เมื่อถึงเวลาดวงชะตาก็จะเปลี่ยนแปลงนำพาความร่ำรวยอำนาจ และความสุขเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเปิดเผยคำทำนายตามตำราโหราศาสตร์โบราณเจาะลึกทีและช่วงอายุว่าคนเกิดวันอังคารจะพบเจอกับอะไรตั้งแต่วัยรุ่นที่ต้องระวังภัยวัยกลางคนที่ดวงเปิดโชคลาภเงินทองหลั่งไหล และวัยบั้นปลายที่ชีวิตจะพลิกผันอีกครั้งบอกเลยว่าทุกถ้อยคำชวนขนลุกและตรงจนคุณต้องทบทวนชีวิตตัวเองใหม่ อย่าพลาดเพราะนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณเข้าใจเส้นทางชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคนที่เกิดในวันอังคารจึงเป็นคนที่รักอิสระมักทำตามความคิดของตนเองไม่ชอบให้ใครมาบงการเป็นผู้ที่มีดวงชะตาและวาสนาดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่น เพราะบุญเก่าเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลให้ชีวิตพบกับความโชคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักความทุกข์จะหายไปความสุขสบายและความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ แม้ในอดีตชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารอาจเต็มไปด้วยความลำบากทำสิ่งใด ก็ไม่ประสบผลสำเร็จการเงินติดขัดหาเงินมาเท่าใดก็ไม่พอใช้พอจะมีเงินเก็บก็มีเหตุ ให้ต้องใช้จ่ายแต่หลังจากได้รับฟังคำทำนายนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี ดวงด้านการเงินและการงานของคนที่เกิดในวันอังคารจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงเวลาสำคัญเหมือนฟ้าหลังฝนที่เปิดกว้างธุรกิจการงานที่เคยติดขัด หรือไม่ราบรื่นจะเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาทุกสิ่งที่ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นการค้าขายเล็กๆหรือการลงทุนที่ดูเหมือนเสี่ยงก็จะกลับกลายเป็นผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่หยิบจับสิ่งใดก็มักจะกลายเป็นเงินทองเงินทองจะหลั่งไหลมาไม่ขาดสายจากที่เคยมีน้อยหรือแทบไม่มีเลยท่านก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นความมั่งคั่งที่จับต้องได้จริง ความทุกข์ยากที่เคยกดทับจะค่อยๆสลายไปเหมือนไอหมอกยามเช้าเปิดทางให้ความสุขสบายและความร่ำรวยเข้ามาแทนที่อีก ทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเยือนเป็นโชคที่มาจากการเสี่ยงดวงบางครั้งอาจเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจเช่นการซื้อหวยโดยไม่คาดคิดแม้เพียงหลับตาซื้อก็มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนในชั่วข้ามคืนได้มีเงินทองเต็มบ้านนอนหลับฝันดีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สิน ช่วงอายุ สิบห้า ปีถือเป็นช่วงเบญจเพสที่สำคัญมากโบราณกล่าวไว้ว่าเป็นวัยแห่งการเปลี่ยนผ่านที่เต็มไปด้วยทั้งโอกาสและอุปสรรคในช่วงนี้หากไม่จำเป็นไม่ควรเดินทางไกลเพราะมีเกณฑ์เสี่ยงต่ออุบัติเหตุหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องตั้งสติให้มากระมัดระวังทุกย่างก้าวและอย่าประมาทอีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการท่องเที่ยวกลางคืน เพราะในวัยนี้มักจะมีเพศภัยหรือเหตุร้ายซ่อนอยู่โดยไม่คาดคิด ยิ่งไปกว่านั้นวัยเบญจเพสยังเป็นวัยที่อาจมีศัตรูคู่อริคอยจ้องทำร้ายทั้งจากความอิจฉาหรือความขัดแย้งที่สะสมมานาน จึงควรรอบคอบในการใช้ชีวิตไม่ควรสร้างศัตรูเพิ่มและควรหมั่น ทำบุญเพื่อเสริมดวงคุ้มครองตนเอง ในช่วงเวลานี้หากทำกิจการใดแล้วพบอุปสรรคหรือปัญหาให้เข้าใจว่าเป็นอิทธิพลของดาวราหูที่เข้ามามีผลต่อชีวิตแต่เมื่อใกล้ปลายปีก่อนก้าวเข้าสู่วัย ยี่สิบหก ปีดวงชะตาจะเริ่มเปิดกว้างเหมือนท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งการงานที่เคยสะดุดจะเริ่มราบรื่นธุรกิจการค้าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้มีบุญคุณเข้ามาสนับสนุน ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด ปีถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงรุ่งเรืองที่สุด หากทำกิจการใดๆไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็จะเจริญรุ่งเรืองมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำสำหรับผู้ที่ทำงานราชการมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้รับการยอมรับมีอำนาจวาสนาและได้เป็นใหญ่เป็นโตส่วนผู้ที่ทำงานบริษัทหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีกำไรต่อเนื่องกิจการก้าวหน้าทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นปราศจากปัญหาและอุปสรรคที่เคยถาโถม ในช่วงชีวิตของท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวคอยประทานพรและเมตตาเฮด ให้ได้รับโชคจากตัวเลขหรือการเสี่ยงดวงไม่ว่าจะเป็นหวยหรือลอตเตอรี่ก็มีโอกาสถูกถูกรางวัลใหญ่แบบไม่คาดฝันเงินก้อนที่ได้มานี้สามารถนำไปปลดหนี้สินที่เคยแบกรับไว้และยังสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามสิ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งในช่วงนี้ก็คือเรื่องเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนที่มีผิวขาวซึ่งอาจนำพาเรื่องเสียหายมาสู่ชื่อเสียงเกียรติยศและทรัพย์สินเงินทองของท่านหากเผลอใจไปก็อาจสูญเสียสิ่งที่สั่งสมมา ดังนั้น ควรใช้สติพิจารณาให้รอบคอบไม่ประมาท ในทางกลับการหักหมั่นเข้าวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือไถ่ชีวิตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่คืนสู่ธรรมชาติบุญกุศล ที่ได้กระทำเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้เคราะห์ร้ายหรืออุปสรรคใดๆเข้ามาใกล้ อีกทั้งยังช่วยเสริมดวงชะตาให้มั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อเข้าสู่ช่วงอายุ สามสิบสอง สามสิบเก้า ปีดาวศุกร์ยังคงค้ำจุนสนับสนุนดวงชะตาทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองรายได้เพิ่มพูนการเงินหมุนเวียนคล่องตัวและมีโอกาสขยับขยายกิจการให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง หากได้กำไรหรือโบนัสจำนวนมากควรแบ่งปันแก่ลูกน้องหรือผู้ร่วมงานรวมทั้งควรทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานและให้ทานแก่ผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นการสร้างบุญหนุนดวงเสริมบารมีและทำให้กิจการมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อถึงวัย สามสิบเก้า ปีถือว่าเป็นจุดสูงสุดช่วงหนึ่งของชีวิตจะพบกับความรุ่งเรืองอย่างยิ่งใหญ่ มีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะซื้อตามความฝันหรือแม้กระทั่งซื้อแบบไม่ตั้งใจก็มีสิทธิ์ได้เงินล้านในชั่วข้ามคืนความทุกข์ยากที่เคยเผชิญจะมาลายหายไปกลายเป็นความร่ำรวยที่เข้ามาทดแทนท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขลืมตาอ้าปากได้เต็มที่ ช่วงอายุ สี่สิบ สี่สิบสอง ปีดวงชะตายังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องธุรกิจที่ทำอยู่เจริญก้าวหน้ามีผลกำไรไหลเข้ามาไม่หยุดการงานดำเนินไปด้วยความราบรื่นการเงินคล่องมือจนถึงขั้นมีเงินหลักแสนหลักล้านหมุนเวียนเข้าบัญชีสามารถตั้งหลักปักฐานมีบ้านมีทรัพย์สินและสร้างครอบครัวที่มั่นคงได้คู่ครองยังนำโชคลาภและทรัพย์สินเพิ่มเติมเข้ามาส่งผลให้ฐานะมั่งคั่งทวีคูณ แต่เมื่อเข้าสู่วัย ห้าสิบสอง ปีต้องระวังเรื่องสุขภาพเพราะอาจมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนและยังอาจส่งผลต่อทรัพย์สินเงินทอง ดังนั้นควรหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายและเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลอยู่เสมอเพื่อผ่อนหนัก ให้เป็นเบาและป้องกันไม่ให้เคราะห์กรรมใดๆเข้ามากระทบชีวิตได้ ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคืออย่าหลงเชื่อเพื่อนฝูงง่ายนักเพราะอาจทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองและของรักโดยไม่ตั้งใจเนื่องจากดาวอาทิตย์กำลังจะเข้ามาแต่โชคดีที่เป็นดาวคู่มิตรจึงเฮ็ด ให้เรื่องหนักกลายเป็นเบา ดังนั้นในช่วงนี้ควรหมั่นเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วชีวิตจะพบแต่ความโชคดี ในอายุ หกสิบสี่ เจ็ดสิบ ปีดวงชะตาและวาสนายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีธุรกิจยังคงมีผลกำไรและขยายตัวไปเรื่อยๆแต่ท่านกำลังจะวางมือจากวงการส่งต่อกิจการให้ลูกหลานมาดำเนินต่อ ในช่วงนี้หากมีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะกับคนผิวขาวเหลืองอาจไม่ค่อยดีนักจะมีแต่เสียทรัพย์สินเงินทอง ดังนั้นจึงควรหยุดและวางมือจากทุกอย่างตั้งใจทำบุญรักษาศีลภาวนาและหมั่น ทำบุญให้มากๆเพื่อให้ชีวิตบั้นปลายมีแต่ความสุขความเจริญไล่โรคภัยไข้เจ็บ และพบแต่ความร่มเย็น การทำนายดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันอังคารขอสรุปเพียงเท่านี้หากท่านใดที่ฟังจบแล้วอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุสามครั้งพร้อมกับสิ่งที่ท่านปรารถนาลงในใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคเปิดดวงเฮงดวงรวยและเปิดดวงมหาโภค อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นสะพานบุญแล้วชีวิตจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง